ยอมก็ยอมคือกันนี่ข่อยก็บ่ยอมกับเพิ่นนี่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ท่านผู้รู้เรื่องแตงโม
ครับผม
มาปลูกแตงโม
ครับ
ขายทุกปีเนาะ
ขายทุกปีครับ
สายพันธุ์แตงโม
สายพันธุ์ไอ้นั่นคิมสัน
ชินสัน
โตปิโดซอนย่าพวกนี้นะครับ
ครับผมแล้วทำเสร็จใครจะต้องการติดต่อบอกเบอร์โทร
ครับ
ครับ ครับ
098-151-6869
ชื่อเท่าแก่
เซียวเกวัดเสี่ยวัลลภครับ
ต้องการขายทั่วตลาดไทยก็ได้ สั่งมาเลยโทรมาหาเบอร์นี้แน่นอน
ได้ครับได้ครับครับ ใครมีแตงโมขายไม่ได้โทรบอกก็ได้ครับ
เอาบอกย้ำเบอร์โทรอีก
จะไปซื้อให้ 098-151-6869
ครับ อันนี้เป็นร้านช่างอ้อนได้มาตัดผมกับช่างอ้อน
ครับครับผม
ทรงที่ช่างอ้อนตัดก็คือทรง
ส่ง
ดูนะครับ ผมจะตัดให้ดู ปรับฟันลง3 กิ๊กเขาเรียกว่าหวีรองอเมริกันกลาง
ครับ
ครับ ดูช่างอ้อนตัดนะครับนี่
ครับ
ครับ ช่างอ้อนก็เริ่มทำการตัดอย่างดีเลยครับนี่ใช้ปรับฟันลง3
ครับ
กิ๊ก
ครับ
ช่างอ้อนก็ตัดให้อย่างดีดูนะครับ
ครับ
ทรงที่ตัด
สุดยอดสุดยอดราคาถูกด้วย
เกือบจะเสร็จแล้วครับ นี่ดูนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันดูนะครับ
ครับ
นี่ ผมตัดให้ดูเลยนะครับเขาเรียกว่าอเมริกันกลาง
ครับ
หรือว่าเอาลองทรงอเมริกันนะทรงเดียวกัน
ครับ
ครับ ตัดให้อย่างสวยเลย ดูหน้าตาคนมาตัดบอกเบอร์โทรไปแล้ว แล้วก็เป็นเท่าแก่ขายแตงโม ติดตามช่างอ้อนได้ก็ไปกดดูใน YouTube อ่ะอ.อ้อนกันงาช่างหล่อ ครับ แล้วก็ติดต่อได้เลย ถ้าแตงโมนี้กี่เดือนน่าจะได้ขายครับ
2 เดือนลงดินแล้ว2 เดือนครับ
ประมาณลงดินแล้ว2 เดือน
ตอนนี้กำลังน้ำเตรียมแปลง
ครับ ครับผม
เดี๋ยวนี้น้ำยังท่วมอยู่ครับดูน้ำมาก่อน
ครับผมครับผมครับผม
<laughs> ต่อเฟือง
ครับนี่แหละครับ
ต่อเฟืองยังเยอะ
คือ ครับ
สูบน้ำออกจากป่าแตงอยู่
นี่แหละครับ
ครับ
ครับ ทีนี้คนที่นำมาตัดผมนี่ก็คือกปปสนะ
ครับผมขั้นเทพครับ
ขั้นเทพครับ
ครับ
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 นี่มีอะไรก็แบ่งปันกันไปความรู้ก็ชี้แจงกันไป
ครับ
ครับ นี่คือช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆ เหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงกับ